สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP Live ซึ่งเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกัน ช่วงนี้นะคะ ข่าวที่กำลังดังแล้วก็เป็นกระแสภายในประเทศเรานะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของคุกนะคะวันนี้ฝนจะพาทุกท่านค่ะย้อนรอยไปณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ วันที่ สาม มีนาคม ณ วันนั้นนะคะ ได้เกิดเหตุนักโทษ หก คนด้วยกันทำการจับกุมตัวผู้คุมนะคะ ณ เรือนจำกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ได้เกิดเหตุฆาตกรรมกันเกิดขึ้น ณ ช่วงบ่ายของวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ขณะที่นายสมพงษ์อ่วมน้อย ผู้บัญชาการเรือนจำกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งท่านกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยภายในเรือนจำตามปกติ ทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ เมื่อนักโทษชายจำนวน หก คนที่กำลังนั่งฝึกงานฝีมืออย่างนิ่งเฉย ทันใดนั้นก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมกัน ในมือมีทั้งสิ่วขวาน และก็มีดปลายแหลมนะคะ ที่ใช้ในการฝึกงานฝีมือ นักโทษทั้ง หก คนตรงเข้าไปล็อกคอนายสมพงษ์ผู้บัญชาการเรือนจำอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ข้อเท้าของนักโทษทั้งหกนะคะ ก็ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนอยู่ ทางด้านนายสมพงษ์ผู้บัญชาการเรือนจำในขณะนั้นค่ะ แน่นอนว่าท่านไม่ทันได้ระวังตัว จึงตกอยู่ในเงื้อมือของนักโทษทั้งหกคน ซึ่งล้วนแต่เป็นนักโทษในคดีอุกฉกรรจ์ทั้งสิ้น ส่วนผู้คุมคนอื่นนะคะ ที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าช่วยนายสมพงษ์จนทำให้เหตุการณ์ณวันนั้นเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้น มีผู้คุมนะคะโดนนักโทษใช้อาวุธมีดรุมแทงจำนวนทั้งสิ้นสองคนด้วยกัน จนทำให้พื้นที่นะคะเต็มไปด้วยคราบเลือดเลอะเทอะไปหมดค่ะ ซึ่งเรื่องราวนะคะมันก็เลวร้ายไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเดนนรกทั้งหกนะคะยังบังคับขู่ให้ผู้คุมคนอื่นที่ยืนคุมเชิงอยู่ในขณะนั้นให้ถอยห่างออกไป หากมีใครขัดขืนก็จะฆ่าผู้บัญชาการให้ตายทันที เรียกได้ว่าในขณะนั้นไม่มีผู้คุมคนใดค่ะ กล้าเข้าไป จึงทำได้เพียงแค่ยืนมองกันตาปริบๆนะคะ ไม่มีใครกล้าบุ่มบามเข้าไปช่วยเหลือ จากนั้นค่ะนักโทษทั้งหมดก็พาตัวนายสมพงษ์ขึ้นไปบนรถบรรทุกทางด้านหน้า บังคับให้ท่านนะคะนั่งข้างๆคนขับ โดยนักโทษเดนตายทั้งหมดนะคะ ก็คุมเชิงเอาไว้ด้วยการใช้มีดจ่อคอหอยนายสมพงษ์ตลอดเวลา ขณะที่รถกำลังพุ่งออกจากเรือนจำ นายสมพงษ์ซึ่งถูกลูบคมจนสิ้นลาย ผู้บัญชาการเรือนจำก็อยู่ๆเกิดฮึดสู้ขึ้นมา ทันใดนั้นเองค่ะ เลยถูกกลุ่มเดนนรกรุมแทง รวมไปถึงใช้ขวานจามเข้าที่ศีรษะและลำตัวอย่างโหดเหี้ยมท่านส่งเสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดโหยหวนแล้วเสียงนั้นก็เงียบไปท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คุมจำนวนหลายสิบคนที่ยืนลายล้อมรถมรณะอยู่แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือจากนั้นค่ะคนร้ายในคราบเดนคุกก็ได้เหยียบคันเร่งขับรถพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วบังคับรถพุ่งชนประตูเหล็กเสียงดันสนั่นดังโครมครามค่ะรถสามารถทะลวงแหกปราการเหล็กจนพังพินาศออกไปได้อย่างง่ายดายโดยมุ่งหน้าไปยังตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกระบินบุรีจนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกำลังเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าได้ปิดเข้าล้อมบริเวณบ้านโป่งสะเดาตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีซึ่งพื้นที่ตรงนั้นนะคะเป็นป่าละเมาะอยู่ห่างจากเรือนจำกบินบุรีไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรและเมื่อเข้าไปถึงค่ะทุกคนก็ต้องพบกับภาพอันสลดใจเมื่อเห็นร่างของนายสมพงษ์ในชุดกางเกงขายาวสีดำเสื้อเชิ้ตแขนยาวนอนเสียชีวิตอนาถอยู่บนรถบรรทุกคันดังกล่าวซึ่งถูกทิ้งไว้ข้างทางในป่าละเมาะสภาพของท่านนะคะอยู่ในสภาพเลือดโชกร่างที่ศีรษะมีรอยถูกจามด้วยขวานเป็นแผลฉกรรจ์สีข้างขวาและตามลำตัวมีรอยถูกแทงด้วยของมีคมจนพรุนอย่างน่าสยองเมื่อชุดไล่ล่าทำการตรวจค้นบริเวณหน้ารถก็ยังพบขวานเปื้อนเลือดรวมไปถึงโซ่ตรวนที่คนร้ายใช้ขวานตัดทิ้งให้ไว้ดูต่างหน้าคาดว่าคนร้ายได้ทิ้งศพของผู้บัญชาการเรือนจำไว้ข้างทางจากนั้นก็ได้ตัดโซ่ตรวนจนหลุดจากพันธนาการและทำการแยกย้ายกันวิ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงในการตามล่าจนกระทั่งจับกุมนักโทษได้สองรายได้ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าจึงเหลืออีกสี่รายที่ยังจับกุมตัวไม่ได้ในขณะนั้นและในเวลาต่อมานะคะในเวลา สิบห้านาฬิกาชุดไล่ล่าก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านโป่งใหม่ตำบลเขาไม้แก้วว่ามีคนพบชายแปลกหน้าสองคนแต่งชุดนักโทษเสื้อและกางเกงสีอิฐเขียนหมายเลขศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์สองห้าซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าวแต่ก็ไม่สามารถจับตัวไว้ได้ในขณะนั้นนะคะพลตำรวจสนั่นขจรประสาทซึ่งท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนที่ถามว่านักโทษทำรุนแรงหรือไม่ซึ่งท่านก็ตอบนะคะว่าการแหกคุกครั้งนี้รุนแรงมากส่วนจะหนีก็หนีไปไม่ควรทำร้ายผู้บัญชาการเรือนจำการแหกคุกส่วนใหญ่ไม่ได้ทำร้ายผู้คุมนี่เล่นทำร้ายผู้บัญชาการกันเลยวันเวลาผ่านไปกว่าสองวันค่ะชาวบ้านเดินทางมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าช่วงเช้ามืดได้ออกไปล้างหน้าบริเวณหน้าบ้านได้พบชายสองคนสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดา ซึ่งไม่ได้ใส่ชุดนักโทษนะคะเดากันไว้ว่านักโทษน่าจะขโมยเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้อยู่บริเวณด้านหน้าแต่ว่าสองคนนั้นนอนอยู่ใต้ต้นมะม่วงริมทางมีขวดเหล้าวางไว้อยู่ข้างตัวเมื่อชายสองคนรู้ตัวว่ามีคนเห็นก็รีบรุกหนีไปเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ยินดังนั้นนะคะก็ทำการรีบไล่ล่าจับกุมตัวทันทีแต่สุดท้ายก็ยังคว้าน้ำเหลวเช่นเคยเมื่อตรวจสอบพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะไม่ไกลกับต้นมะม่วงที่นักโทษทั้งสองใช้หลับนอนก็พบร่องรอยการก่อกองไฟมีเตากระทะแล้วก็เปลือกไข่ซึ่งเชื่อว่านักโทษที่หลบหนีขโมยมาจากบ้านชาวบ้านในละแวกนั้นซึ่งนักโทษทั้งสี่คนนะคะที่หลบหนีสามารถหลบหนีการจับกุมตัวของเจ้าหน้าที่ได้นานเกือบสัปดาห์จนเจ้าหน้าที่ต้องประกาศตั้งรางวัลนำจับรายละ สองหมื่นห้าพัน บาทแต่แล้วค่ะหลังจากผ่านไปเกือบห้าวันมีนักโทษหนึ่งนายนะคะในจำนวนสี่นายเนี่ยเข้ามามอบตัวพอผู้เป็นแม่ได้ทำการเกลี้ยกล่อมซึ่งนักโทษรายนี้เล่าว่าการแหกคุกครั้งนี้ได้มีการวางแผนยาวนานประมาณหนึ่งเดือนเมื่อแหกคุกได้สำเร็จก็แยกย้ายกันหลบหนีและระหว่างที่หลบหนีอยู่นั้นได้เดินสวนกับเจ้าหน้าที่อยู่หลายครั้งแต่เจ้าหน้าที่จำหน้านักโทษไม่ได้และนักโทษหนึ่งรายรายนี้นะคะก็เรียกร้องให้เพื่อนๆทั้งสามคนที่กำลังหลบหนีอยู่เนี่ยเข้ามอบตัวกับตำรวจเวลาถัดมาร่วมสองอาทิตย์ค่ะมีนักโทษทั้งสิ้นสามนายนะคะที่กำลังหลบหนีอยู่หนึ่งในนั้นได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็ขอให้แม่นั้นแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าจะเข้ามอบตัวเจ้าหน้าที่จึงตรงไปที่บ้านของนักโทษรายดังกล่าวทันทีแล้วก็พบว่าผู้เป็นแม่ของนักโทษกำลังทอดไข่เจียวให้ลูกชายกินเป็นจานที่สามโดยสภาพของนักโทษรายนี้ผอมโซหัวโตทรุดโทรมเหมือนกับคนขาดอาหารนักโทษรายนี้นะคะเล่าว่าตอนแรกนัดหมายกันว่าจะหนีเข้าเขมรแต่เกิดพลัดหลงกับกลุ่มเพื่อนจึงเปลี่ยนเส้นทางลัดเลาะตามป่าเก็บเศษอาหารของชาวบ้านกินประทังชีวิตแล้วก็ใช้ตะไบเหล็กนะคะที่ขโมยมาจากชาวบ้านตะไบถูตรวนจนขาดก่อนจะขโมยเสื้อผ้าชาวบ้านมาเปลี่ยนหนีไปรวมเวลาทั้งสิ้นเกือบสิบวันจึงหวนคิดอยากกลับมาบ้านเนื่องจากคิดถึงหน้าแม่ที่กำลังป่วยอยู่สิบห้าวันหลังจากที่นักโทษทั้งหกแหกคุกนะคะเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อนักโทษคนแรกที่ถูกจับกุมตัวได้ได้ผูกคอตายด้วยผ้าขาวม้าในห้องขังเดี่ยวส่วนสาเหตุนั้นก็มาจากว่านักโทษคิดมากจากการแหกคุกแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างค่ะว่านักโทษรายนี้ถูกทรมานจนฆ่าตัวตายจนกระทั่งต่อมานะคะสามารถติดตามจับกุมตัวนักโทษรายที่ห้าได้เรียกได้ว่าก็เหลือเพียงนักโทษรายสุดท้ายค่ะที่ยังคงหลบหนีไปได้ซึ่งในขณะนั้นนะคะก็คาดว่านักโทษรายนี้น่าจะหลบหนีออกจากประเทศไทยไปอาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชานี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกับเหตุการณ์หกเดนนรกนะคะแหกคุกซึ่งก็ได้เกิดเหตุความรุนแรงได้เสียผู้คุมผู้บัญชาการเรือนจำกบินทร์บุรีอย่างคุณสมพงษ์อ่วมน้อยไปนะคะซึ่งท่านก็ตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่า คุกไม่ใช่สถานที่ของคนดีค่ะ ถ้าเรากระทำดีประพฤติดีตามกฎหมายนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ไม่สมควรเข้าไปแต่อย่างใดค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้กับ สิบ นาทีคดีดัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ผ่านมารับฟัง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับ Channel ด้วยนะคะ รวมไปถึงสามารถพิมพ์พูดคุย เสนอแนะ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาสำหรับรายการ สิบ นาทีคดีดังแล้ว กลับมาพบเจอกับฝนได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ